คลิปนี้จะมาแนะนําเกี่ยวกับเควสของน้องหายไบรอนนะครับแล้วก็สาเหตุที่เราไม่เจออเล็กซานเดอร์เนี่ยที่ฟา์ลุมคาแนะนําเกี่ยวกับเควสของน้องหายไบรอนนะครับก็คือ1เราจําเป็นต้องฆ่าไลาค์สหรือว่าเซตเควสของคาร์เลหาร์ดภูผาเพิงซะก่อนเพื่อให้เดียร์ล้อนเนี่ยแอคทีฟเราไปที่หมู่บ้านไหย2ยสองคีย์ไอเทมที่เกี่ยวข้องกับเควสเนี่ยอยู่ที่ฟาลุมก็คืออยู่ที่อเล็กซานเดอร์นะครับสามเราไม่จําเป็นต้องช่วยอเล็กซานเดอร์จากหลุมนะครับแต่ว่าต้องคุยกับอเล็กซานเดอร์ที่เกียว เพราะว่าจะทําให้เขาแอคทีฟไปที่ฟาร์ลุม่มตอรับในช่วงต้นคลิปผมจะพาไปหาอเล็กซานเดอร์ก่อนนะครับเพื่อไปเอาเคีย์ไอเทมถ้าเกิดใครได้มาแล้วก็ให้กรอไปที่ตอนสนาที23ิาวิเลยนะครับตอนเราคำแนะนําก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยเราจะเจออเล็กซานเดอร์ก่อนเข้าไปที่ฟาร์ลุมหลังเครือหาดภูผาเพิงในบอรลาวาก็ให้เข้าไปคุยกับเขานะครับแล้วก็ฆ่าบ,บอสก่อนก็ดีเดี๋ยวอเล็กซานเดอร์จะเดือดรุกลง หลังจากคุยกับอเล็กซานเดอร์ในบ่อรลาวาแล้วให้เราวาร์ไปที่จุดเกตหน้าแท่นยกวิหัรมังกรในฟาลุมแล้วก็เดินตามคลิปเลยครับเราจะไปหาอเล็กซานเดอร์กัน เราเจออเล็กซานเดอร์ก็ให้เราเข้าไปคุยกับเขานะครับแล้วก็บอกเขาว่าเราพร้อมที่จะสู้แล้ว I suspected. Victory was impossible. This vessel was found lacking. My thanks. I knew you were the stuff of champions. It was a marvelous battle. I implore you take what I bequeath from inside me. All vessels are destined to one day break, but the great Alexander. เราจะเจอน้องไหครั้งแรกที่หมู่บ้านไห่นะครับให้เราเข้าไปคุยกับน้องโดยได้อลอกแรกที่เราคุยกับน้องเนี่ยน้องจะถามแล้วว่าเราเป็นช่างปั้นหรือเปล่าหลังจากคุยเสร็จก็ให้รีจุดเกตแล้วมาหาน้องใหม่นะครับ Hello, It's not easy being potentate, though. I know. It's just a little test, cuz. Mm. Your skin isn't. You need slick, slidey hands. I'm sorry, cuz. But I'd. What a shame. Don't look so glum, cuz. We can still chat. Potentate, come back and visit me. Don't look so glum. We can still ch Come back and visit ไดอลอลกที่2นี้น้องจะบอกเราว่าเราสามารถเก็บดอกไม้ที่หมู่บ้านนี้ไปได้เลยนะครับหลังจากคุยกับน้องเสร็จแล้วก็รีจุดเกตแล้วมาหาน้องใหม่อีกรอบหนึง่งได้อลอกที่3น้องจะเล่าเรื่องของอเล็กซานเดอร์ให้เราฟังหลังจากคุยกับน้องเสร็จก็ให้ดีจุดเกตแล้วมาหาน้องใหม่ oh, say cause. He used to live here with us. I asked to go with him, but he's so heroic. If you see him, he's big and tough. Uncle Alexander said, My home is of the past. I suppose that's part of being a warrior. So, please. I'm actually a warrior jar as well. And I'll have to leave the village. ดาร์ล็กที่4น้องจะเล่าเรื่องนักรอบล่าที่ล่าพผูไหายอย่างน้องเนี่ยให้เราฟังหลังจากคุยเสร็จก็ให้รีจุดเขียนล้มหาน้องอีกรอบ Do you know o my haunt us what h a เด s ตแต่หลอกที่ห้าน้องจะบอกแล้วว่ามีนักปั้นหายคนใหม่เดี่ยมาที่หมู่บ้านนั่นก็คือเดียร์อสน,นะครับหลังจากคุยกับน้องเสร็จก็ให้ไปคุยกับเดียร์ลอดในหมู่บ้านต่อ i don't know even though good sir dia he says he and since he's a coward he's smooth and silky but i wish we had a potent dialysis but i wish well aren't you full of beans no wonder you're covered in muck My friend, it's been f i n I have to say you caught me a rather low but as you see left the volcano manner forging my own path. Even a fool like me can look after some simple. Do you pity me? Well don't. A fool I made. Do you pity me? หลังจากคุยกับเดลอสเสร็จก็ให้วาปลงที่หมู่บ้านหายรอบหนึ่งนะครับเราจะเจอกับน้องหายเนี่ยที่นอนหลับอยู่แล้วก็ได้อล็อกใหม่ที่เราคุยกับเดลอสพอเราคุยกับเดลลอสเสร็จก็ให้รีจุดเกทีหนึ่งนะครับ <c oughs> fool may Do you I pityt may A be หลังจากรีจุดเกตหมู่บ้านไหายนะจะโดนพวกนักรอบล่าเข้ามาบุกนะครับให้เราวิ่งไปกลางหมู่บ้านแล้วจะเจอกับน้องไหากับเดียร้อนนะครับให้คุยกับทั้งคู่แล้วก็รีจุดเกต I'm glad you. But we're fine now, though quite a lot of us. I won't cry though. The tale of House Hosler That's the kind of warrior. I- Even if I'm scared. The tale. That's the kind. Even of... if I'm. Ah, Avenger. Uh, uh, the <coughs> then all is well. This fool. ห r o v e ลายเตรีจุดเคสเสร็จก็ให้ไปคุยกับน้องหายที่กลางหมู่บ้านนะครับแล้วก็รีจุดเคสอีกรอบนึง the t a l of house s e t h e kind of q n who p r o t e c t the tale of u s e that's the kind of warrior i'm quan who protects everybody พอเราลีจุดเกตรอบนี้น้องไหายเนยจะนั่งอยู่ที่ประจำในตอนแรกนะครับโดยน้องจะบอกเราว่าจะออกเดินทางในฐานะของนักรบ <for> coming, พอคุยไ <but S 1> ปสักพักหนึ่งจะมีช้อยให้เราเลือกว่าจะให้ของทางหน้าของอเล็กซานเดอร์หรือเปล่าว่าให้น้องไปนะครับ Never you. หลังจากคุยกับน้องเสร็จก็ให้ไปหาเดียร์ลอที่กลางหมู่บ้านนะครับเดียร์ลอจะดรอปหมวกอาวุธแล้วก็ลูนให้เราหลังจากเก็บเสร็จล้วก็รีจุดเกตนะครับนี่จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วพอเรารีจุดเกสแล้วกลับมาหาน้องหายน้องหายจะไม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าน้องหายเนี่ยจะทิ้งทารทิสแมนว้ให้เราก็เป็นอันจบเวทครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคุยล่ของน้องหายไปลอนคุยนี้ก็จะง่ายหน่อยกืคแค่เดินไปคุยเดินไปคุยแล้วก็เดินไปคุยแต่ละคลิปตัวต่อไปจะเป็น n p t ตัวไหนก็ลอติดตามได้เลยครับและถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดซับให้กันได้นะครับสําหรับวันนี้บ๊ายบายครับ